สินเต่าเริ่มเกมในครึ่งแรกครับบุรีรัมย์ในชุดสีเขียวอ่อนนะครับ ครึ่งแรกก็เป็นจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ เป็นของบุรีรัมย์อาทิตย์บุตรจินดาได้ตวัดเปิดลูกนี้สุพนัท ได้ตวัดยิงติดเซฟครับ
บอลเนี่ยฉลับมาเข้าทางเจ้าตัวพักอกแล้วยิงเลยครับในจังหวะนี้ ยังดีครับที่อนิรุทธนายนาก็ยังไม่พลาดนะครับ ยังยืนปิดเสาแรกครับถือว่ายังทำได้ดีครับ
อดิศักดิ์ได้เปิดมาเสาแรกอ่ะลูกนี้โชว์มายิงครับ
คือถ้าเข้าเต็มบอลก็มีโอกาสจะบังคับทิศทางให้ตรงกรอบได้เหมือนกันเลยครับ แต่ลูกนี้เสียดายครับที่ถึงบอลเหมือนจะถึงบอลเร็วไปนิดนึงนะครับ
ภัทรพล ออกมาด้านข้างครับลองจิวลองจิวตัดเข้ามาข้างในแล้วเปิดสายก้อยมาลูกนี้ยังสกัดไม่ได้นฤบดินทร์ยิงยัดมาอีกทีแล้วโอ้โหเป็น super save เลยครับศิวรักษ์เทศสูงเนิน
เดี๋ยวดูอีกครั้งครับสตีเฟนลองจิวพยายามจะตัดตรงนี้ครับแต่จ่ายมาก่อนจะโดนเพื่อนของบุรีรัมย์สกัดออกมาครับแล้วแถวสองอย่างเคนโตะนะครับ ยิงไกลบอลโค้งดีจริงๆครับแต่ยังดีครับ ศิวรักษ์ยังพุ่งปัดถึงนะครับ
บุรีรัมย์ตัดบอลมาได้ ชิงจังหวะเล่นกันเป็นของอุทัยธานีริคาโดได้ยิงอีกแล้วแล้วลูกนี้โอ้โหชนคานครับจะสามโดยลองจิวยิงแล้วชนคานอีกทีนึงครับโอ้โหไม่ได้ครับอุทัยธานี
หมดสิทธิ์ไปแล้วนะครับคานช่วยชีวิตเดี๋ยวดูจังหวะส่องตรงนี้ครับโอ้โหเกือบจริงๆครับ เข้าทางลองจิวอีกทีครับคราวนี้ชนคานแล้วออกหลังไปครับสองครั้งสองคานซ้อนๆเลยครับคือมีปลายมือของศิวรักษ์ด้วยนะครับที่ช่วยเซฟในจังหวะนี้ นี่ครับทำให้สุดท้ายเนี่ยยังไม่เป็นประตูนะครับปลายมือจริงๆของศิวรักษ์ครับ
จ่ายตัดช่องมาลูกนี้ไม่รับหน้าครับลองจิวเปิดเรียกกลับมาแล้วได้ยิงแล้วลูกนี้โอ้โห super save อีกครั้งหนึ่งครับศิวรักษ์ลูกนี้แบบเซฟเหลือเชื่อเลยครับ
โอ้เป่าปากซะทีครับ จ่ายแบบนี้นี่ไม่ล้ำหน้าแบบเหลือๆเยอะๆเลยครับแล้วเป็นลองจิวจ่ายหักกลับมาตรงจุดนัดพบให้ริคาโดซานโตสยิงจังหวะนี้ก็น่าจะเป็นประตูสุดๆแล้วเลยครับ
โอ้โห อ่าครับบอลมาอยู่ที่สุพนัทได้ตวัดเปิดมาแล้วเอ้ามงพลาดแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้ลอนซาน่าดุมบูย่าครับ ทำประตูได้ผู้รักษาประตูออกมาตัดบอลพลาดครับหนึ่งต่อศูนย์เลยครับบุรีรัมย์
จากลอนซาน่าดูบูย่าครับเดี๋ยวดูครับจังหวะเปิดขึ้นมานะครับ แล้วอนิรุตยนาเนี่ยพลาดครับบอลเข้าศีรษะของลอนซาน่าดุมบูย่าเลยครับสุพนัทเหมือนตาได้แอสซิสต์ไปด้วยนะครับเปิดเข้ามา โอ้โห เนี่ยครับคือรับออกมาจริงๆถึงก่อนนะครับแต่พลาดครับมาเข้าทางศีรษะตรงนี้ครับ
ภัทรพล ยิงลูกนี้แล้วโอ้โหชนคานอีกแล้วครับแล้วผู้เล่นอุทัยธานีฟ้องว่าบอลข้ามเส้นไปหรือยังผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ
เดี๋ยวต้องดูอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วโดนมือศิวรักษ์อีกแล้วครับโอ้โหปลายนิ้วครับช่วยเอาไว้ครับนี่ถ้าไม่โดนมือปัดนี่
อืม
น่าจะเข้าไปเลยครับ
ครับ
ต้องดูเหลี่ยมนี้ครับ
คือขอดูชัดๆคืออันเนี้ยถ้ามุมเนี้ยบนเส้นถ้าบนเนี้ยบนเส้นครับ
ถ้าเห็นนี้น่าจะยังจะยังอยู่ใช่ครับน่าจะยังอยู่บนเส้นครับ
ใช่ครับ
มาที่ลองจิวลองจิวคราวนี้เปลี่ยนตัวดวลประกบบ้างครับเป็นคูแล้วได้เปิดด้วยแล้วเอ้าศิวรักษ์เอ้าสกัดพลาดครับ โอ้ยสกัดพลาดเข้าประตูไปครับศิวรักษ์ตีเสมอได้ครับอุทัยธานีจากลองจิวโอ้โหเปลี่ยนนฤบดินทร์ออกเป็นเรื่องเลยครับ
ปาดเข้ามาเนี่ยครับแล้วสุดท้ายศิวรักษ์เนี่ยรับหลุดครับพลาดไปด้วยความที่มีสองผู้เล่นของบุรีรัมย์ด้วยครับ จังหวะตรงนี้มันก็เลยอาจจะมีส่วนที่ทำให้ศิวรักษ์เนี่ยเสียจังหวะไปครับตีเสมอเป็นหนึ่งหนึ่งนะครับ
ไม่ให้ครับ เปิดมาลูกนี้ดิออนคูเอาบอลลงแล้วไหลต่อมาโล่งๆก็เรียบร้อยเลยครับสุภชัยใจเด็ดครับ แล้วโอ้โหมีธงจากผู้ช่วยผู้ตัดสินครับล้ำหน้า
เดี๋ยวดูครับจังหวะจ่ายมาแต่สุภชัยลูกนี้ก็อยู่ในตำแหน่งที่ก็ค่อนข้างจะชัดเจนเลยครับ
เปิดมาลูกนี้เอาได้มงด้วยแล้วโอ้โหยังไม่เข้ากรอบครับ
สุดท้ายนี่ก็ยังไม่ตรงกรอบครับโอกาสที่จ่อๆเลยครับโอ้โห ยังไม่ได้ครับ นิดเดียวเลยครับ
เทียทรยกมาให้กับโบลิงกิอาครับโบลิงกิล็อกจังหวะหนึ่ง คืนกลับมาธีรทรจับบอลแรกไม่ดีโดนล้อมอยู่สามคนธีรทรพามาเองแล้วเปิดลูกนี้โอ้โหจอจอ ไม่ได้ประตูครับดูมูย่า
เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งธีราทรเนี่ยแหวกมาเลยครับดูครับ แหวกมาสวยงามเลยแต่เปิดลูกนี้ครับกลายเป็นว่า ดุมบูย่าโหม่งไม่ตรงกรอบครับโอ้โห
โอ้สามหลาครับตรงนั้นดูมุมนี้ครับ
ใช่ครับ
อือหือโดนเบียดไปนิดนึงด้วยครับ ออกมาทางขวาอาครับโล่งเลยครับสุพนัทได้เปิดมาลูกนี้เสาสองทิ้งตัวล้มลงไปแล้วผู้ตัดสิน เป่านกหวีดแล้ว ชี้เป็นจุดโทษครับโอ้โห เดี๋ยวดูภาพช้าครับ
เดี๋ยวดูอีกทีนึงครับคือมุมนี้ผู้ตัดสินอาจจะมองว่าภัทรพลกลางโสภานี่มีไปใช้มือดึงนะครับ แต่เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงครับอืมคือ
ยังเห็นไม่ถนัดนะครับจากมุมนี้ครับลอนซาน่านูบูย่าครับกองหน้าชาวกินี
ครับ
ผู้สินเป่านกหวีดแล้วครับ วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้เข้าประตูไปครับเอาละครับบุรีรัมย์ขึ้นนำสองต่อหนึ่งครับยิงได้ในนาทีหนึ่งร้อยสิบเก้าเลยนะครับ
โหคลายความกดดันได้เยอะเลยครับประตูนี้ของบุรีรัมย์ครับดูบูย่ายิงไปทางขวาครับส่วนอนิรุธนี่พุ่งผิดนะครับ อนิรุธนี่พุ่งไปทางขวาเช่นกันครับ
ก็ถือว่ายิงดีครับจังหวะนี้ ก็ไม่ทันแล้วครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็บุกไปเอาชนะอุทัยธานี เอฟ ซี ไปสองประตูต่อ